เปิดเรื่องมาก็ได้มีทหารโบราณกลุ่มหนึ่งกำลังสำรวจถ้ำแต่ก็ถูกสัตว์ร้ายปริศนาโจมตีจนเสียชีวิต แม่ทัพของทหารที่เห็นแบบนั้นจึงเอ่ยปากออกมาเลยว่าข้าพบแล้ว ทวีปนี้คือทวีปเฉียนอู่ องค์จักรพรรดิป่วยหนัก เหล่าทหารจึงออกตามล่าเพื่อหาน้ำศักดิ์สิทธิ์เพื่อรักษาองค์จักรพรรดิทำให้มีสงครามหลายประเทศเพราะเกิดการแย่งชิง ภาพกระตัดมาที่อาบอบนวดแห่งหนึ่ง มีตาลุงแก่ๆกำลังเทียบผู้หญิง เขาก็ทำให้สาวๆรู้สึกกลัว แต่จริงๆแล้วสาวๆพวกนี้เป็นปีศาจหมาป่า มันได้กลับคืนเป็นร่างเดิมและเข้าโจมตีตาลุง แต่ตาลุงก็กระโดดเตะปากมันจนมันกระเด็นทำให้รอบๆอาบอบนวดค่อยกลับมาเป็นปกติ ปรากฏว่าสถานีแห่งนี้มีแต่โครงกระดูก และตาลุงคนนี้ก็รู้ตั้งแต่แรกแล้ว เพราะเขาเป็นนักล่าปีศาจ ปีศาจหมาป่าได้พาพรรคพวกมาลุนสังหารตาลุง แต่ตาลุงก็สามารถจัดการกับพวกมันทั้งหมดได้ หลังจากจบงานเขาไม่รอช้าที่จะทำงานต่อไป เขารีบออกเดินทางไปยังเมืองชูชาน จากนั้นภาพตัดมาที่พระเอก เขากำลังฝึกดาบกับหุ่นฟาง การโจมตีของเขาช่างเร็วและแม่นยำจนเพื่อนๆต่างอึ้ง แต่ติดอย่างเดียวเขาขี้แอคไปหน่อย ซึ่งเป้าหมายและความฝันของพระเอกคือ การเป็นแม่ทัพที่ยิ่งใหญ่ พระเอกได้พาเพื่อนของเขาออกเดินทางไปนอกเมือง เพื่อปราบปีศาจ ผลงานพวกนี้จะทำให้เขาได้เป็นแม่ทัพที่ยิ่งใหญ่ โดยพระเอกก็ออกนอกเมืองมากับเจ้าอ้วนที่เป็นเพื่อนสนิท ขณะที่ทั้งสองเดินทางมาเรื่อยๆ พระเอกก็ได้ยินเสียงคำรามของปีศาจ ซึ่งจริงๆ แล้วพวกทหารที่อยู่อีกฟากทางได้จับปีศาจเอาไว้หนึ่งตัว พวกเขาก็ล่ามมันไว้ ส่วนทางด้านพระเอกกับเพื่อนที่เดินอยู่ดีๆ ก็ได้ตกลงมาในถ้ำของปีศาจอีกตัวที่ซ่อนอยู่ พร้อมกับมีเหล่าทหารหลายคนกำลังจะโจมตีมัน พระเอกและเจ้าอ้วนรีบซ่อนตัว ทางด้านแม่ทัพได้สั่งให้ทหารโจมตีปีศาจอย่างต่อเนื่อง จนกว่ามันจะหมดแรงและยอมสยบ แต่เจ้าปีศาจที่เห็นพระเอกอยู่ใกล้ตัวของมันมากที่สุด มันก็เข้ามาใช้ปากกินพระเอกอย่างรวดเร็วแบบที่พระเอกไม่ทันตั้งตัว ขณะที่มันกินพระเอกทหารทุกคนได้เข้ามาโจมตีเจ้าปีศาจจนมันได้สิ้นชีวิต ทางด้านของพระเอกที่ถูกกินก็ไม่ได้เสียชีวิต เพราะแท้จริงแล้วเจ้าปีศาจนั้นได้เข้าไปสิงในร่างของพระเอก โดยใช้เงื่อนไขผูกมัดชีวิต ถ้าหากพระเอกตายเขาก็ตาย ถ้าหากพระเอกต้องการต่อสู้เขาก็ต้องต่อสู้ การสิงร่างของเจ้าปีศาจทำให้พระเอกเก่งขึ้นหนึ่งร้อยเท่า พระเอกได้ออกมาจากร่างของปีศาจพร้อมอยู่ในสภาพครึ่งปีศาจ แต่คนที่ควบคุมร่างกายนั้นคือเจ้าปีศาจ ทหารทุกคนได้เข้าไปลุมโจมตีพระเอกทุกทิศทาง แต่เพียงแค่เขาสะบัดมือก็สร้างอาณาเขตหนามแหลมทิ่มแทงทุกคนจนเสียชีวิต ซึ่งไม่มีผู้ใดที่สามารถเข้าใกล้พระเอกได้เลย รอบๆตัวเขาเต็มไปด้วยออร่าอันน่าสะพรึง หลังจากที่เจ้าปีศาจจัดการทหารไปหลายคนมารู้สึกดีสุดๆ สาเหตุที่เหล่าทหารตามล่าปีศาจนั้น เพราะในตัวของมันมีไข่มุกในตำนานที่สามารถทำให้เป็นอมตะ ของดีดันตกใส่พระเอกซะงั้น เนื่องจากไข่มุกได้เข้าสู่ร่างกายของพระเอกทำให้เจ้าเมืองหลาย ๆ เมืองรับรู้ได้ พวกเจ้าเมืองจึงสั่งหน่วยสังหารไปตามสืบแล้วชิงมาให้ได้ ภาพตัดกลับมาพระเอกได้จัดการกับทหารทุกคนจนหมด ตาแก่ที่เป็นนักล่าปีศาจได้ปรากฏตัวหลังจากนั้นไม่นาน เขาเห็นว่าพระเอกนั้นมีสภาพครึ่งปีศาจ เขาจึงรีบใช้วิชายันเข้าไปทำให้พระเอกสงบ ซึ่งพระเอกก็สงบแบบง่ายๆเลย เพราะเขาค่อนข้างเก่ง แต่ทว่าทหารที่เป็นแม่ทัพนั้นยังไม่ตาย มันก็วิ่งเข้ามาโจมตีพระเอกเพื่อสังหาร แต่จู่ๆก็มีเซียนกระบี่ขี่ดาบลอยมาช่วยพระเอกเอาไว้ และเขาก็รีบบินหนีไป พอรู้สึกตัวอีกทีพระเอกก็ฟื้นขึ้นมาแล้ว พบว่าตัวเองถูกจับล่ามโซ่ เซียนกระบี่คนนี้ได้เขียนยันไปทั่วร่างกายของพระเอก ยันที่เขาเขียนมันทำให้พระเอกปวดแสบปวดร้อนทั่วร่างกายจนเกือบวิญญาณหลุด จากนั้นเขาได้ใช้เข็มปักไปทั่วร่างกายของพระเอกจนเกือบจะทำสำเร็จ แต่ตาแก่นั้นได้เข้ามาช่วยเอาไว้ด้วยวิชายัน ซึ่งตาแก่ก็เก่งถึงขนาดจับลูกศิษย์ของเซียนกระบี่มาหลายคนโดยไม่สังหาร ด้วยความแข็งของเซียนกระบี่ตาแก่รู้ดีว่าถ้าหากต้องสู้กันต้องกินเวลาแน่นอน เขาจึงแอบใช้วิชายันเข้าไปช่วยเหลือพระเอก โดยที่พูดกับเซียนกระบี่ตลอดเวลาทำให้เขาเสียสมาธิ และตาแก่ได้ใช้ยันระเบิดทำให้เซียนกระบี่พลาดโอกาส ตาแก่ก็เข้ามาชิงตัวพระเอกในทันที